สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กลับพบกับ Porjai Rider อีกครั้งนะฮะ คลิปนี้นะครับผมก็อยู่กันที่คาเฟ่เมซอนนะครับฐานทัพสัตหีบเนาะ นี่อากาศค่อนข้างดีมากเลยครับ ดีจนรู้สึกว่ามีเสียงฟ้าร้องนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะฮะวันนี้ออกมาแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคุณผู้ชมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับรถ Harley Davidson ในปี 2022 นะครับเป็นยังไงกันบ้างเนาะก็เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาครับในสื่อต่างประเทศเนาะ หลักๆเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของสีนะครับที่ยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับในทุกๆปี แต่ว่าจะมีสีอะไรบ้างรุ่นไหนบ้างอันนี้ก็ต้องรอติดตามชมแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันยังไม่ได้ชัดเจนออกมานะว่า ในปีนี้ Harley เขาจะมีสีอะไรที่แบบ พิเศษออกมาบ้างนะครับ ก็ต้องรอติดตามแต่ว่าสียังไงมีแน่นอนนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นที่แน่ชัดนะครับเกี่ยวกับ ตระกูล Sportster นะครับ เนื่องจากมีใบราคานะครับจากงาน Motor Expo ปี 2021 นี้นะครับก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาจนถึงวันที่ 12 ธันวา ในปี 2564 นี้นะครับ ก็มีรายละเอียดราคาออกมานะครับ ก็ราคา ก็น่าจะเป็นที่ รู้กันอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากเนาะแต่ที่ผมสังเกตเห็นนะครับนั่นก็คือในตระกูล Sportster ซึ่งมันจะเหลืออยู่แค่ 3 รุ่นนะครับ จะมี Iron 883 นะครับ 48 แล้วก็น้องใหม่ล่าสุดนะครับอย่าง Sportster 8 นะฮะ ก็น่าจะเป็นที่แน่ชัดได้แล้วครับว่า Iron 1200 น่าจะถูกตัดออกไปนะครับคือไม่มีรถผลิตออกมา หรือเปล่านะครับอันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะฮะเท่าที่ผมดูนะครับรายละเอียดเพราะว่า ถ้ามีงาน Motor Expo อย่างนี้นะครับราคาอะไรพวกนี้มันก็ต้องชี้แจงออกมาเนาะว่า มีรุ่นนี้ให้เราเลือกแล้วก็ให้เราจองได้ใช่ไหมแต่เนี้ย Iron 1200คือ มันไม่มีครับคุณผู้ชม คือมันไม่มีก็แสดงว่าน่าจะสันนิษฐานได้ว่า Iron 1200น่าจะไม่มีแล้วน่าจะไม่ผลิตแล้วหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับว่า มันไม่มีอ่ะ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์กันดูเนาะหรืออาจจะเป็น rare item แล้วก็ได้นะครับ Iron 1200เพราะว่า ในปีนี้ที่รู้ๆกันก็คือ Super Low นะครับ Custom 1200รวมถึง Roadster นะครับ ก็ไม่มีมาให้เราจองหรือให้เราเห็นกันแล้วนะครับเนาะแล้วก็น่าจะเป็นที่แน่ชัดว่า เนี่ยสิ้นปีแล้วเนี่ย Iron 1200ก็น่าจะไม่มีแล้วนะแต่อย่าง Iron 883กับ 48เนี่ยก็ยังมีราคา มีข้อมูลมาให้ เราจองได้อยู่นะครับก็แสดงว่ายังคงมีรถอยู่นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับจากบอร์ดต่างประเทศหรือในเพจต่างๆนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Harley Davidson ตระกูล Softail Low Rider S นะครับ เจ้าตัว Low Rider S ปี 2021 นะครับล่าสุดเนี่ยเนาะคือมันก็มีหน้ากากขนาดเล็กมาครอบที่ตรงไฟใช่ไหมครับ แล้วก็ โช้คหน้าก็เป็น Upside Down มีดิสคู่ รวมถึง เครื่องยนต์นะครับเป็น 114 cubic มาแล้วนะครับเดิมๆจากโรงงานราคาก็ อยู่ที่เริ่มต้นนะครับ 989,000 บาทนะฮะ แล้วสิ่งที่ผมไปดูข้อมูลมาแล้วก็มีการแชร์ในสื่อโลกโซเชียลนะครับก็ซึ่งมันมีการแชร์มานานแล้วเนาะอันนี้ผมก็เพิ่งเข้าไปศึกษาดูข้อมูลแล้วก็เพราะว่าได้ยิน เสียงแว่วเข้ามานะครับ ว่าเจ้าตัว Low Rider S นั้นเนี่ยมันจะมีตัว ที่ปรับแต่งใหม่นะครับ ซึ่งก็แน่ชัดครับมันมีรูปออกมาอย่างชัดเจนเลย แต่ผมก็ไม่ confirm แล้วก็ไม่ได้การันตีนะครับว่ามันจะเป็นรุ่นนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งในข้อมูลที่ผมมี มันจะตัว Low Rider S ใช่ไหมจากเดิมหน้ากากมันจะเป็นขนาดเล็กทีนี้มันจะเป็นหน้ากากขนาดใหญ่มาเลยเว้ยคุณผู้ชม เป็นหน้ากากใหญ่ FXRT นะฮะ คือหน้ากากตรงเนี้ย คือจริงๆเนี่ยเท่าที่ผมดูนะ เขาก็จะมีคนเนี่ยไปแต่งอยู่แล้วคือเป็นหน้ากากทรงนี้อยู่แล้วนะครับคือเอา Low Rider S เดิมๆเนี่ย ที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยไปใส่หน้ากากตัวนี้นะครับใส่เครื่องเสียงใส่ลำโพงใส่อะไรต่างๆนานานะครับคือมัน มีการแต่งแบบแนวนี้อยู่แล้วนะครับ อีกหนึ่งจุดนั่นก็คือเรื่องของกระเป๋า เท่าที่ผมดูจากรูปนะฮะ กระเป๋าเนี่ยทรงมันนะฮะคือเรียกได้ว่ามันเป็นกระเป๋าเดียวกับเจ้าตัว Sport Glide ซึ่งจะถูกติดมากับเจ้าตัว Low Rider S นี้นะครับ ก็ไม่แปลกนะ จากรูปทรงที่ผมเห็นเนี่ยคือหน้ากากก็ดี กระเป๋าก็ดีเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยเขาก็มีการแต่งแนวนี้อยู่แล้วนะครับ สำหรับคนที่ชอบการแต่งนะ คือเอารถ Low Rider S เนี่ยธรรมดาเดิมๆที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยไปใส่หน้ากากใหญ่แบบนี้รวมถึงไปติดกระเป๋าของเจ้าตัว Sport Glide ซึ่งก็มีให้เห็นอยู่แล้วนะครับเป็นแนวการแต่ง อยู่แล้วอ่ะแต่อันเนี้ย ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะติดตั้งมาจากโรงงานเลยหรือเปล่า อันนี้คืออีกหนึ่งจุดนะครับที่เขาแต่งมาเลยจากโรงงานนะครับแล้วอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญกับเจ้าตัว Low Rider S นะครับ ก็คือ อาจจะมีเครื่อง 117 cubic เข้ามาจากโรงงานเลยหรือเปล่านะครับพร้อมชุดแต่งแบบนี้ อันนี้ก็ต้องรอติดตามแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้ การันตี confirm นะครับว่ามันชัวร์หรือไม่ชัวร์นะครับแต่ว่ามันมีข้อมูลนะครับ จาก โลกอินเทอร์เน็ตแล้วก็ทางสื่อ ต่างประเทศนะครับมีการพูดถึงเรื่องพวกนี้กันอยู่ อย่างค่อยๆเริ่มมาแล้วกระแสเริ่มมาแล้วนะฮะ ก็แต่ถ้าดูจากรูปลักษณ์รูปทรงนะครับผมว่าทรงแบบนี้คือบ้านเราอ่ะเขาก็มีการแต่งกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากากทรงขนาดใหญ่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกทรงอะไรนะว่าเรียกหน้ากากไอ้ตรงเนี้ยว่าอะไรมีการไปใส่ลำโพงมีการไปใส่หน้าจอมีการไปใส่เครื่องเสียงต่างๆเนี่ยอันเนี้ยคือผมเห็นอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องกระเป๋าเนี่ย ก็มีการใส่อยู่แล้วนะ ตามการแต่งเนี้ยเนาะ เท่าที่ผมเห็นเนี่ยคือรูปลักษณ์รูปทรงเนี่ยการแต่งแบบเนี้ยคือ โดยทั่วไปอ่ะเขาไปแต่งกันอยู่แล้ว แต่เครื่องยนต์เนี่ย จาก114เป็น117 cubic เนี่ยอันนี้ก็ต้องมารอชมกันครับว่าจะจริงหรือเปล่านะฮะ แต่เรื่องการแต่งเนี่ยถ้ามาแบบนี้จากโรงงานเนี่ย ก็แน่นอนนะมันก็เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม เนาะ ก็ต้องมารอลุ้นกันดูนะครับว่า เขาจะใส่แบบนี้มา จากโรงงานเลยหรือเปล่านะครับ ถ้าสมมุติเขาแต่งแบบนี้มามันจะเป็นเครื่อง117 cubic นะฮะใส่หน้ากากใส่โม่งขนาดใหญ่มารวมถึงกระเป๋ามาด้วยเนี่ยแน่นอนครับเรื่องของราคามันจะต้องกระโดดไปอย่างแบบไกลมากๆแน่นอนจากเดิมมัน 989,000 บาทใช่ไหม ถ้าให้ผมคำนวณให้ผมวิเคราะห์นะครับ ผมว่าต้องมีแตะ 1.2 ล้านอะเผลอๆ 1.2 ล้านขึ้นไปนะครับเพราะว่ามัน เครื่องก็117แล้วอะมันก็ใหญ่อะเนาะ ใส่โม่งเข้ามาอีก เพราะราคาชุดแต่งอะไรพวกนี้ผมก็พอทราบอยู่นะครับว่ามันประมาณเท่าไหร่แต่เนี้ยคือเขาใส่เดิมๆมาจากโรงงานเลย ก็อาจจะมีประมาณ 1.2 ล้านได้ให้เห็น ถ้าราคามา 1.2 ล้านจริงๆนะครับผมว่าคุณไปเล่นทัวริงไม่ดีกว่าเหรอวะนี่ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับแต่ก็ต้องรอดูว่าเขาจะให้มาขนาดไหนนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เป็นแค่การพูดคุยกันในสื่อโลกโซเชียลนะครับแล้วก็สื่อต่างประเทศ หรือคนที่ในบอร์ดต่างประเทศเนี่ย เขามีการ เขาเรียกอะไรพูดคุยกันนะครับว่า Low Rider S เนี่ยปี 2022 เนี่ยหรือไอตัว Baby Shark เนี่ย มันจะมาในรูปแบบแบบนี้จริงๆหรือเปล่าอันนี้ต้องรอติดตามชมกันอีกทีแล้วกันแต่ถ้ามาจริงๆแน่ๆเนี่ยผมว่าราคากระโดดไปไกลแน่แล้วก็มันก็น่าจะเป็นการตัดสินใจที่ได้ง่ายมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่กำลังลังเลหรือ คนที่กำลังชอบ ในสไตล์นี้อยู่หรือรอรถแนวสไตล์นี้อยู่นะครับ สรุปก็คือ แน่นอนครับสีใหม่มาแน่นอนแต่ว่าจะเป็นสีแบบไหนลายแบบไหนเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันแล้วกันไม่ว่าจะอยู่ในโมเดลไหนตัวไหนเนาะ นะครับสีใหม่มาแน่นอน แล้วก็เรื่องของเจ้าตัว Iron 1,200นะครับ ผมคิดว่า น่าจะ confirm ได้เลยว่าน่าจะไม่มีผลิตแล้วนะครับ อันนี้น่าจะ confirm ได้จากข้อมูลตารางราคาที่ทางฮาร์ลีย์เขาได้แสดงออกมาในงาน Motor Expo นะครับ เนาะว่าจะไม่มีแล้วก็คือ Iron 1,200 ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือในเจ้าตัว Low Rider S นะครับปี 2022 ก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าเขาจะมีการเพิ่มออปชัน เข้ามาตามที่ผมเห็นหรือตามที่ สื่อต่างชาติ หรือพวก ข้อมูลในต่างประเทศเนี่ยเขาได้วิเคราะห์กันหรือเปล่าครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้ากาก โม่งขนาดใหญ่ที่ให้มานะครับรวมถึงกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าคล้ายกับเจ้าตัว Sport Glide นะครับแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์จากเดิม 114 cubic เป็น 117 cubic หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอชมกันครับว่า มันมีแบบนี้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูว่าราคาเปิดมาจะเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับซื้อรถเดิมซื้อรถณที่มีปัจจุบันเนี่ย 989,000 บาทเนี่ยแล้วไปแต่งแนวนั้นเนี่ย ราคามันจะต่างกันมากแค่ไหนเนาะอันนี้ก็ต้อง รอชมกันแล้วกัน แต่ผมเชื่อว่าเครื่องยนต์ 114 cubic ที่ผมไปลองมาเนี่ยมันก็โคตรแรงอยู่แล้วนะคุณผู้ชม เนาะเพียงแค่คุณไปซื้อ cam ใส่ cam แต่งหน่อยจูนหน่อยดีๆหน่อย มันก็แรงแหละไม่ต้องไปถึง 117หรอกครับ เพราะ 117 เนี่ยณตอนนี้เนี่ยมันอยู่ใน CVO นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตเพิ่มเติม ผมก็จะ มาพูดคุยกับ เพื่อนๆอีกทีแล้วกันเนาะหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับว่า ชอบหรือไม่ชอบยังไงเนาะแล้ว มีความคิดเห็นยังไงกับเจ้า Harley Davidson ในปี 2022 นี้นะฮะว่าจะมีอะไรพิเศษหรือ มีอะไรแตกต่างเข้ามาบ้างนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ